สวัสดีครับน้องๆ คงเคยได้ยินที่เขาบอกกันว่าควรดื่มน้ำวันละแปดแก้วกันหรือเปล่า ว่าแต่ว่าน้ำแปดแก้วที่ว่าเนี่ยคิดเป็นกี่ลิตรกันนะ รู้ไหมครับว่า น้ำจำนวนแปดแก้วจะมีปริมาณประมาณสองลิตรนะครับ แต่สำหรับน้องๆที่อายุไม่ถึงสิบห้าปีก็อาจดื่มน้ำน้อยกว่าสองลิตรได้เล็กน้อยส่วนใครเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายบ่อยๆก็อาจจะดื่มน้ำมากกว่าเพื่อนๆได้ครับ ที่พวกเราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนั้นก็เป็นเพราะว่าอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์แทบทุกส่วนล้วนแต่มีน้ำเป็นส่วนประกอบยังไงล่ะครับ เช่น ปอดมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไตมี เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สมองมี เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หัวใจมี เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตับมี เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผิวหนัง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม้แต่กระดูกที่มีลักษณะแข็งๆก็ยังมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เชียวนะครับ ดังนั้นถ้าในหนึ่งวันเราดื่มน้ำน้อยเกินไปอวัยวะต่างๆภายในร่างกายก็จะทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์ส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้นะครับ ได้รู้แบบนี้แล้วก็ต้องฝากน้องๆไปคิดการใหญ่กันหน่อยดีกว่าว่ากิจกรรมง่ายๆที่เราต้องทำทุกวันอย่างการอาบน้ำต้องใช้น้ำวันละกี่ลิตร ถ้ารู้แล้วก็ส่งมาบอกพี่เนสบอยกันได้ทาง Facebook เมก้ามาย คิดการใหญ่นะครับ